ตอนนี้ย้ายเมืองแล้วนะครับผมย้ายมาอยู่ที่เมืองโทยาม่า สวัสดีครับ Dorinku นะครับกลับมาเปิด อี พี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ อี พี นี้ก็ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าย้ายเมืองมาแล้วมาอยู่ที่ทาคายาม่าแทนนะครับฮิดะ นะครับผมก็ที่เนี่ยจริงๆมีร้านหนึ่งที่เลือกมานะครับชื่อ Traveller นะครับเป็นร้านกาแฟที่ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยเป็นร้านสีขาวๆนะครับผมซึ่งหาไม่ยากนะครับเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจะอยู่บนเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปตลาดเช้านะครับผมใครที่มีแผนมาเที่ยวที่เมืองเนี้ยก็น่าจะเดินผ่านอยู่แล้วนะครับผมสำหรับร้านนี้เมื่อกี้จริงๆเราเดินผ่านมาแล้วตอนแรกเราว่าเราจะไปตลาดเช้าก่อนแต่ว่าเปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่า คนที่มาด้วยเนี่ยเขาหนาวอยากจะขอแวะก่อนก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยนะครับกับ Traveller ทาคายาม่าครับ โอเคครับผมก็เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยนะครับผมก็สั่งไปตอนนี้เราสั่งเป็น Traveler Benz นะครับผมเป็นตัวเมนูของที่ร้านเลยจริงๆเขาก็เมนูไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้หลากหลายมากค่อนข้างจะเป็นเมนูแบบพื้นๆ standard แล้วก็จะมีตัวที่เป็นซิงเกิลเนี่ยสำหรับเป็นเป็น drip นะครับผมที่ทางร้านเขามีเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านเขาอ่ะจะ character เป็น slow bar นะครับผมจริงๆถ้าเกิดใครที่อ่าชอบดื่มพวกกาแฟดำเนี่ยก็สามารถเข้ามาแวะที่ที่นี่ได้เลย Traveller นะครับผมก็ เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับสั่งเป็นสั่งเป็นกาแฟเย็นไป นะครับถึงแม้ว่ามันจะหนาวนิดหนึ่งแต่รู้สึกแบบค่อนข้างกระหายเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะดื่มน้ำน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันว่าตัวกาแฟที่เราสั่งไปอ่ะจะเป็นยังไงนะครับอ๋อโอเค รู้สึกว่าที่เราสั่งไปอ่ะเมื่อกี้หันไปเห็นเออถึงแม้เขาจะมี coffee machine นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวที่เราสั่งไปเขาจะใช้เป็นเป็น French press นะครับก็เดี๋ยวลองมาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ รอแป๊บนึง โอเคครับผมก็ตอนนี้ที่บอกไปนะครับผมว่าตัวที่เราสั่งไปเนี่ย Traveler Blend เนี่ยใช้เป็นอ่า French Press นะครับกดลงมาเมื่อกี้เนี้ยพอดีว่าเป็นจังหวะที่เราโดนแย่งกล้องไปพอดี เราก็เลยไม่ได้record ไว้ให้ดู แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็แค่ใช้อ่า blend ของทางร้านนะครับผมแล้วก็ใช้ French Press กดลงไปบนน้ำแข็งเลยนะครับผมตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วนี่เดี๋ยวลองชิมดู วิธีเสิร์ฟน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับผมก็ชุดที่ยกมาเสิร์ฟให้กับเรานะครับผมก็จะมีตัวกาแฟไซส์น่ารักมุ้งมิ้งนะครับผมแล้วก็มีขนมสองชิ้น คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็น recommend นะ น่าจะเป็นตัวดังเพราะว่าตอนเดินเข้ามาเนี่ยตรงหน้าร้านอะก็มีวางขายอยู่เหมือนกัน ส่วนอันเนี้ย name card อันเนี้ยของทางร้านอะเราเป็นคนวางเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากลับไปเก็บไว้เป็นสะสมนะครับ โอเค มาถึงเวลาแล้วครับ ลองชิมกันดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยเหมือนเราอ่ะก็ไม่ได้เห็น รีวิวเยอะมากนะครับผมเราเจอมาจาก TripAdvisor แล้วเราก็เลย add ไว้เพราะว่าเราตั้งใจจะมาเมืองนี้อยู่แล้ว ก็เลยกะว่าผ่านมาก็แวะชิมดูนะ เพราะว่าจริงๆมีแบบ recommend ของแบบฝรั่งเยอะเหมือนกันนะครับผมว่ากาแฟที่เนี่ย ดีแล้วก็ร้านบรรยากาศดีมาก ซึ่งก็ก็จริงนะครับผมตอนนี้ที่เข้ามาเงียบมากๆเลยอาจจะไม่ใช่เวลาด้วยเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ สิบโมงยังไม่ สิบเอ็ดโมงดีเลย อาจจะยังเช้าเกินไปนะครับผมเดี๋ยวนักท่องเที่ยวคงเริ่มทยอยทยอยกันมาโอเค ถึงเวลาละอย่าพูดเยอะเลยชิมดีกว่า อืม ก็ ไม่เข้มนะครับ ไม่เข้มมากสำหรับตัวนี้นะใครๆเราว่าเราว่าแบบที่เนี่ย คนญี่ปุ่นเหมือนเขาคงไม่ได้ดื่มกาแฟที่หนักมากด้วย ซึ่งปกติเราเคยคุยกับ อ่าพี่ๆที่ไทยอะนะเขาก็จะบอกแล้วแหละว่ากาแฟญี่ปุ่นอะจะคั่วคั่วไม่เข้มมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลากินเป็นพวกอ่ากาแฟดำอะมันก็จะเบาๆนิดนึง light ๆนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็เราว่าหอมอะหอมหอมแบบหอมเข้มๆอะแต่ว่ารสบางผิดกับกลิ่นเลย ตอนกลิ่นดื่มเข้าไปเนี่ยก็กลิ่นยังติดปากแล้วก็มีความแบบคาราเมลค้างอยู่ในปากด้วย แต่ว่า ไม่เปรี้ยวนะครับผมไม่เปรี้ยว มีคาราเมลแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นคาราเมลจ๋ามากอ่ะเออพอดื่มเข้าไปก็คือแบบยังติดอยู่ในปากเลยเนี่ยระหว่างที่เราเราคุยกับกล้องอยู่ก็คือ รสชาติก็ยังค้างอยู่ในปากอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ราคาเราลืมอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูแล้วเดี๋ยวเรา insert ราคาให้อีกทีหนึ่งนะโอเคก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับผมถ้ามาที่ทาคายาม่าเนาะใครที่ยังไม่เลยไปชิราคาวาโกะนะครับผมแวะเที่ยวเมืองเนี้ยดูได้จริงๆเมืองนี้มันค่อนข้างเงียบอะไม่ได้มีอะไรมากเรายังไม่คิดเลยว่าเราจะมาแบบได้ร้านกาแฟมามาแวะนะครับผมก็ จริงๆมันมีหลายคาเฟ่อะที่เป็นคาเฟ่ local cafe ที่เราไม่ได้เจอในพวก TripAdvisor หรือว่า Google อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่มาสายกาแฟลองแวะดูก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราอะถ้าเกิดสมมติว่าเราของบผ่านนะเดี๋ยวเราจะแวะเพิ่มที่ที่ทาคายาม่านี่อีกทีหนึ่งนะครับผมก็สำหรับร้านนี้นะครับมาไม่ได้ยากอย่างที่บอกไปนะครับผมนั่งสบายๆเมื่อกี้นะตอนที่เราเข้ามาเราก็ขออนุญาตทางเจ้าของร้านเนี่ยเพื่อทำ vlog เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตอนนี้เราก็เลยได้ถ่ายได้เต็มที่ในร้านนะครับผมต่างกับสองร้าน ก่อนหน้าที่เราไปเขาดูคือเขาไม่ได้ไม่ได้แบบเออดูดูไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้แสดงความโอเค กับเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็อันนี้ถ่ายได้เต็มที่อ้าวลืมเดี๋ยวก่อนไปเราขอชิมขนมที่เขาแถมมาก่อนว่าเป็นยังไง เราว่ามันเป็นคาราเมล นะแล้วก็ มีงาข้างใน อืม เราว่าเหมือนขนมไอ้นั่นอะขนมงานแต่งอะ ขนมงานแต่งจีนที่บ้านเราอะแถมมาให้หวานๆแล้วก็กินกับกาแฟที่ไม่ได้ปรุงหวานเลยก็เข้ากันดี นะครับแล้วก็ที่เนี่ยเขามีเมล็ดกาแฟขายด้วยทั้งแบบที่ยังไม่ได้บดนะครับแล้วก็แบบที่บดแล้ว แต่เราว่าเหมือนมันเป็นของฝากมากกว่าไม่ได้ตั้งใจให้ไปกินจริงจังมากเพราะว่าแพ็กเกจมันน่ารักมากเล็กๆนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูไป โอเคครับผมพามาดูตัวเมล็ดกาแฟที่เขาขายกันนะครับนี่ก็จะมีตัวนี้เนาะที่เป็น Specialty Coffee นะครับผมราคาหนึ่งร้อยกรัมไม่ได้บอกนะครับบอกให้ถามเอาคาดว่ามันน่าจะเป็นตัวแบบกาแฟพิเศษที่เปลี่ยนไปตามช่วงของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นราคาก็คงไม่ได้เท่ากันในทุกๆช่วงนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นตัว Coffee Drip ที่ใส่ซองมาให้แล้วสำเร็จนะครับผมเป็น Travel Blend นะครับสองร้อยสี่สิบเยนต่อซองก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เราดื่มเมื่อกี้นี้แหละเนาะ แล้วก็นี่นะครับผมก็จะเป็นตัวขนมที่เขาเสิร์ฟให้เราพร้อมกับกาแฟเมื่อสักครู่นี้นะครับมีอยู่สามแบบเนาะก็จะมีพีนัทที่เขาให้เรามานะครับผมแล้วก็ตัว white sesame นะครับงาขาวนะที่เขาจัดมาเป็นให้เราทานสองชิ้นแล้วจะมีตัวนี้ตัวงาดำที่ไม่ได้ให้เราชิมนะครับผมอันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่มีไข่ไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีนมนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นช่วงนี้เขาจะค่อนข้าง ซีเรียสเรื่องของการแพ้แป้งแพ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหลายๆร้านก็จะขึ้นป้ายแล้วก็มีถามด้วยเมื่อวานที่เราไปกินตัวอุด้งอ่ะเขาก็ถามเราเหมือนกันว่าเราแพ้แป้งแพ้ไข่อะไรหรือเปล่านะครับผม ก็ค่อนข้างเป็นความใส่ใจของเขาแหละเนาะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับร้าน Traveller Coffee House นะครับผมก็สามารถตามกันมาได้นะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยติดตาม อี พี ถัดๆไปของ Dorinku ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้คงมาถี่นิดนึงเพราะว่าเราออกทริปใช่ไหมเราก็จะมีแบบโอกาสได้เจอร้านค่อนข้างเยอะก็จะเป็นซีรีส์คาเฟ่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนอย่าสัญญาว่ายังไงจะทำคาเฟ่ในไทยจริงๆเพราะว่าเลือกไว้แล้วจริงๆสัญญาไม่ได้โกหกนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ